3 อาหารที่จะช่วยพวกเราในเรื่องของการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ใครที่เป็นผู้ชายอายุมากกว่าเลข 4 ขึ้นไปแล้วเนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงสำหรับมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่ามันมีอาหารอะไรบ้างที่จะช่วยพวกเราในเรื่องของการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากกัน ตามพี่การไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะวันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมนะคะ3อาหารนะที่มีสรรพคุณในเรื่องของการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะอันดับแรกเลยนะอยากให้มารู้จักกับมะเร็งต่อมลูกหมากก่อนแล้วกันนะคะมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยจะเริ่มมีความเสี่ยงก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมีอายุมากกว่า40ขึ้นไปนะคะอันนี้เริ่มมีความเสี่ยงสูงปกติจะไม่เกิดในคนที่อายุน้อยๆนะคะซึ่งในภาวะต่อมลูกหมากโตหรือมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะมันจะสังเกตอาการเบื้องต้นได้ก็คือปัสสาวะลำบากหรือว่าปวดมากนะคะหรือปัสสาวะไม่พุ่งปัสสาวะได้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะเนื่องจากต่อมลูกหมากเนี่ยจะอยู่ทั้งสองข้างของทางเดินปัสสาวะนะคะเมื่อไหร่ที่ต่อมลูกหมากโตขึ้นหรือมีมะเร็งต่อมลูกหมากหรือมีเนื้องอกบริเวณต่อมลูกหมากเนี่ยซึ่งมีการกดเบียดท่อทางเดินปัสสาวะนะทำให้เราเนี่ยปัสสาวะลำบากมากยิ่งขึ้นปัสสาวะไม่พุ่งหรือว่าปัสสาวะกระปิบกระปลอยได้นะคะเรื่องของการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยสามารถป้องกันได้ด้วยการเลือกทานอาหารนะคะที่ลดสารก่อมะเร็งนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมมาทั้งหมด3กลุ่มนะคะเป็นอาหารที่หารับประทานได้ง่ายๆและเราสามารถที่จะรับประทานได้ทุกวันนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับอาหารชนิดที่1นะคะก็คือมะเขือเทศนั่นเองนะคะในมะเขือเทศนะถ้าหากว่าเราทานมะเขือเทศสดเนี่ยเราจะได้วิตามินซีวิตามิน A นะคะแต่ถ้าหากว่าเราเอามะเขือเทศเนี่ยเอาไปปรุงสุกเอาไปทำให้สุกนะคะเราจะได้สารตัวหนึ่งเรียกว่าสารไลโคปีนนะซึ่งเจ้าสารไลโคปีนนี่แหละเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยเพราะช่วยในเรื่องของการกำจัดสารก่อมะเร็งนะคะถ้าหากว่าใครที่ไม่อยากมีปัญหาในเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากนะไปหามะเขือเทศมาทานกันและที่สำคัญเน้นย้ำก็คือต้องเป็นมะเขือเทศที่เอาไปทำให้สุกนะคะทุกคนเอาไปต้มเอาไปแกงหรือว่าเอาไปทำต้มยำหรืออะไรก็ได้นะที่ทำให้มะเขือเทศนั้นนะสุกเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มะเขือเทศสุกจะได้สารไลโคปีนซึ่งจะมีผลในเรื่องของการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะถึงอาหารชนิดที่2นะคะที่จะช่วยพวกเราในเรื่องของการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะคะก็คือในกลุ่มของบรอกโคลีนะคะกะหล่ำปลีดอกกะหล่ำผักกาดขาวนะคะให้สังเกตนะลักษณะของผักเหล่านี้จะเป็นหัวนะคะทุกคนในกลุ่มนี้นะจะมีสารซัลโฟราเฟนนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะหลายๆคนน่าจะทราบแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆเราจะลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งนะคะและที่สำคัญก็คือลดการอักเสบทั่วร่างกายและที่สำคัญกำจัดสารก่อมะเร็งได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบรอกโคลีดอกกะหล่ำกะหล่ำปลีนะทั้งกะหล่ำเขียวกะหล่ำม่วงนะคะอันนี้เนี่ยแนะนำให้เลือกทานนะคะเพื่อป้องกันภาวะมะเร็งต่อมลูกหมากได้ค่ะ และมาถึงอาหารชนิดที่3นะคะที่ช่วยพวกเราในเรื่องของการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากนะก็คือถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนั่นเองนะคะอาจจะเป็นนมถั่วเหลืองเต้าหู้นะคะน้ำเต้าหู้นะในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีสารอยู่2ตัวนะคะเรียกว่าสารฟลาโวนอยด์และสารไอโซฟลาโวนนะคะสาร2ตัวนี้เนี่ยมีผลในการช่วยยับยั้งหรือว่าเป็นการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะได้ดีและที่สำคัญก็คือยังช่วยปรับสมดุลของต่อมลูกหมากเนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็สร้างสมดุลฮอร์โมนให้กับร่างกายได้ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่การสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมีอาหารอะไรบ้างที่จะช่วยพวกเราในเรื่องของการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะพวกเราจะได้ไปเลือกรับประทานกันนะ 1. มะเขือเทศนะคะเน้นย้ำว่าต้องทำให้สุกก่อนรับประทานนะคะถึงจะได้สารไลโคปีนซึ่งเป็นตัวช่วยในเรื่องของการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้ดีที่สุดเลยนะคะอาหารชนิดที่2นะคะก็คือในกลุ่มของบรอกโคลีกะหล่ำปลีกะหล่ำม่วงดอกกะหล่ำนะคะผักกาดขาวนะผักที่มีลักษณะเป็นหัวทั้งหลายผักในกลุ่มนี้อุดมไปด้วยสารซัลโฟราเฟนนะคะช่วยกำจัดสารก่อมะเร็งนะโดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากนะสุดท้ายอาหารชนิดที่3นะคะถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะคะไปเลือกรับประทานกันนะคะทุกคนก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ